ครับผมสวัสดีตอนเช้ากับวันหน้าหนาวนะครับผม ก็ชวนชมช่วงนี้ หนอนเยอะมากเลย เล่นงานกระจุยกระจาย เนี่ยหนอนเล่นงานดอกหมดเลยผมไม่ได้ใช้ยาการควบคุมหนอน แต่ตอนนี้ก็จะเป็นไม้มีดสองอะนะไม้ตัดแต่งกิ่ง ก็ตัดกิ่งไปเสียบต้นไม้นั่นแหละ ก็โขดประมาณนี้นะตอนนี้ต้นโตกว่าเพื่อน ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่สูงนะอันนี้หนอนจะเล่นงานดอกเยอะเลย ตัวนี้จะเป็นกระหนก อันนี้ดึงกิ่งทิ้งนะสองกิ่ง หนอนเจาะดอกเลยเด็ด ขั้วทิ้งเลยโมโหจัด เจ้านี่ก็อย่าทำงานช่วย งั้นดอกชั้นเดียวตัวนี้จะปัญหาเรื่องหนอนจะน้อยหน่อย อะไรลูกอะไร หนอนกินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ ทำงานก่อน จะมีชั้นเดียวต้นหนึ่งครับผม ก็เผื่อชอบชุดนี้นะครับผมอันนี้สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม อันนี้สี่ต้นนี้สามร้อยแปดสิบบาทคุ้มนะ เจ้าของไม้ได้แค่สองร้อยนั่นแหละสี่ต้นนี้ก็คิดต้นละห้าสิบบาทนั่นแหละ แต่ว่าค่าส่งจะแพงก็เลยสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมก็เผื่อจะเอาไปเลี้ยงกันครับผม จากนี้วันเท่านี้ครับผมจะได้เตรียมตัวอาบน้ำทำงานแล้วครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ อะไรเบา มาเบียดมาอ้อนทำไมนะลูก อะไร เบา เป็นยังไงลูกเป็นยังไง เตะตัวหน่อยเตะตัวหน่อยนี่ ครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบายเบา บายบายสิลูกมองมองกล้องหน่อยลูกมองหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าหน่อยแล้ว หน้ามันยังไงเนี่ยนะ มาเล่นแล้วลูกไม่เอาแล้ว ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ